ครับผมสวัสดีครับผมสุดใจส่งทั่วไทยนะครับ วันนี้ผมจะ มา บอกวิธีการปลูกต้นทุเรียนนะครับ ครับหนึ่ง ต้องปรับสภาพดินครับปรับสภาพดินนะครับดินนะครับเนี่ย เอาดินที่ดีดินที่ทุเรียน ชอบนั่นคือดินเป็นดินลูกรังปนหินนะครับ ดินลูกรังปนหินและยกร่องครับเนี่ย ยกร่องเป็นแต่ละร่องครับยกร่องให้สูง แต่ละร่องครับ เนี่ย ยกร่องให้สูงแล้วก็ เห็นไหมครับนี่คือท่อครับเนี่ยท่อ ครับผมนั่นนะครับ วางท่อครับการวางท่อครับเนี่ย ดูครับนี่ ท่อน้ำครับนู่นครับ วางยาวแล้วครับโน่น จะวางท่อน้ำครับทั่วเลยครับแล้ววางยาวไปนู่นเลยครับ เพราะทุเรียนจะต้องการน้ำครับต้องให้น้ำสม่ำเสมอครับ โน่นครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับวิธีการ ครับผม ทุเรียนจะชอบดินลูกรังปนทรายครับ เนี่ยครับ เห็นไหมวิธีการนี้ครับดูดูแล้วดูว่าปลูกก็คือ ปกติจะปลูกต้นเดียวแต่ส่วนนี้ปลูกเป็นสองต้นคู่ครับและวาง น้ำหยดระหว่างกลางนะครับ นี่ครับวางน้ำหยดระหว่างกลางและ โคน ไม่ต้องขุดลึกครับขุดแค่พอกบ มันจะเป็นถุงครับแล้วก็แกะถุงออกแล้วก็วางวางแล้วก็ไอ้หลุมที่ขุดก็คือ แค่พอกบ ให้พอดี กับต้นครับเนี่ยเอากบไม่ต้องขุดลึกมากนะครับ เนี่ยครับ สุดยอดไหมครับอันนี้ครับท่านใดที่อยากจะปลูกทุเรียนครับทำแบบนี้เลยครับยกร่องให้สูง แต่ละร่อง ก็ห่างกันครับ ห่างกันแล้ววางท่อแบบนี้ครับ นู่นนะครับ วางท่อทั่วเลยครับ แต่ละเนี่ยก็คือวางระหว่างกลางระหว่างเนี่ยสองต้น แล้วก็วางท่อวางท่อแบบนี้ครับ ทำแบบนี้เหมือนกันหมดครับเนี่ยครับ ปลูกไม่ยากนะครับถ้าเราเข้าใจครับ แต่ต้องเป็นดินดินเป็นลูกรังปนหินนะครับดินลูกรังปนหินและยกร่องให้สูง วางท่อน้ำ แล้วก็ ปลูกครับปลูกก็ ขุดหลุมไม่ต้องลึกแล้วก็ พอกบโคนให้มิดนะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับทีนี้ก็ ดูแลก็โสมแดงครับใช้โสมแดงบำรุงครับฉีดบำรุงต้นบำรุง ยอดบำรุงรากครับ ชัดเจนนะครับท่านใดสนใจ ก็ โทรหา ได้นะครับสนใจโสมแดงอยากจะได้โสมแดงไปบำรุง ต้นทุเรียนหรือว่า บำรุง ผลไม้ทุกชนิดหรือพืชทุกชนิดได้เลยครับสนใจโทรศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง สอง หก เจ็ดผมสุดใจส่งทั่วไทยสวัสดีครับ